เล่นแอปหาคู่ก็ดีเหมือนกันนะทำให้การได้เจอกับพึ่งอ่ะ
พึ่งก็ลองเล่นมาสักพักเหมือนกัน
อ้าวเหรอนึกว่าพึ่งเล่นมานานแล้ว
พึ่งไม่ค่อยเล่นอะไรแบบนี้หรอก ปกติก็มีคนเข้ามาคุยแบบธรรมดานี่แหละ แต่ว่าไม่ค่อยโอเคอ่ะ
ไม่โอเคเหรอ
อืม เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ พอคบไปสักพักนะ ก็ทำตัวแย่ทุกคนเลยอ่ะ
เราปล่อยเรื่องในอดีตไปเถอะเนาะ ยังไงกันก็ดีใจนะที่ได้เจอกับพึ่งอ่ะ
พึ่งก็เหมือนกัน คุยกันมาสักพักแล้ว เพิ่งจะได้เจอกันเนี่ย แล้วทำไมกันถึงชวนพึ่งมาร้านนี้อ่ะ
อืมเป็นร้านโปรดของกันอ่ะพักเที่ยงก็มากินทุกวันเลยลองชิมดูสินี่กินกับสาหร่ายด้วย
อืม อร่อยนะเนี่ยเจอที่ไหนอ่ะ
ก็ในแอปส้มไงพิมพ์คำว่าห้าโมงเย็น แชนแนล ตอนนี้เขามีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วย
อืม อืม แล้วงานที่การทำเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนิดนึงแหละเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ต้องกลับไปทำงานต่อ เออ กันขอโทษนะที่ใส่ชุดทำงานมาดูไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
อืม ไม่เป็นไรหรอกไม่ซีเรียส แค่ได้เจอกันก็ดีแล้ว
นี่พอกันรู้ว่าจะได้เจอพึ่งอ่ะการรีบซิ่งกระบะบริษัทมาเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้บอกหัวหน้าเลยโดนบ่นแน่
โดนแน่ เออ แล้วทำไมกันถึงเลือกเป็นช่างไม้อ่ะ
อ๋อ กันชอบอ่ะเวลาทำงานไม้อะมันทำให้เรามีสมาธิจิตใจมันสงบดี อีกอย่างอะเห็นเป็นงานช่างแบบเนี้ยแต่รายได้ก็โอเคอยู่นะ
กันนี่เวลาพูดนี่น่ารักดีเนาะ
เขินนะเนี่ยตัวจริงพึ่งอ่ะก็น่ารักกว่าในแอปตั้งเยอะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยการเลี้ยงเองนะ
หารกันก็ได้ แต่ว่าก็เอาที่กันสะดวกแล้วกัน
ถ้าสะดวกเหรอก็กันต้องเลี้ยงนี่แหละ
ขอบคุณนะ <laughs> เมื่อวานนะฉันไปกินข้าวกับกันมาแล้วนะแก
คนที่เจอในแอปหาคู่เหรอ
ใช่ ตัวจริงกันเขาโคตรน่ารักเลยอะประทับใจสุดๆ
เจอกันครั้งเดียวก็แอบชอบเขาซะแล้วเพื่อนฉัน
จริงนะแก เขาคุยเก่งด้วย แล้วก็ยิ้มเก่งมาก ที่สำคัญนะเขาไม่ฉวยโอกาสด้วย
โอ้ยพอพอพอจะหลงอะไรเบอร์นั้น
ก็คนมันน่ารักอะ
แต่การเขาทำงานเป็นช่างไม้ใช่ปะแกโอเคเหรอ
ก็โอเคสิ ทำไมแกถามแบบนั้นน่ะ
ก็เห็นปกติแกคบแต่คนรวยๆโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้น
แต่ว่ากันเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน ฉันเป็นห่วง
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ที่ฉันเห็นแกคบผู้ชายมาหลายคน แต่ละคนน่ะดีๆทั้งนั้น
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว แต่กันน่ะเขาเป็นคนดีจริงๆนะ
ก็กลัวจะดีแค่ตอนนี้นะสิ คนที่เจอในแอปอะแกก็อย่าไปไว้ใจมาก ไม่รู้ว่าแต่ละคนอะจะมาไม้ไหนกัน ฉันกลัวแกเองจะโดนหลอก
อืมอืมอืมฉันจะระวังตัวละกัน ขอบใจนะแก
สวัสดีครับคุณแม่
เนี่ยเหรอ คนที่เพิ่งบอกแม่
ใช่ค่ะ นี่กันนะคะ
แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ มาบ้านคนอื่น น่าจะแต่งให้มันดีกว่านี้นะ
กันเขาเป็นช่างไม้ค่ะแม่ มาส่งพึ่งเสร็จเดี๋ยวเขากลับไปทำงานต่อ
อ๋อ แล้วยังกล้าขับกระบะส่งของมาส่งลูกแม่ด้วยเนี่ยนะ
ก็กันเขายังอยู่ในเวลางานนี่ค่ะแม่
แม่รู้ แล้วไม่มีรถส่วนตัวเลยเหรอเราน่ะ
มีครับ แต่ว่าจอดไว้ที่บริษัท
คราวหน้าก็ขับรถดีๆมาส่งลูกฉันหน่อย นี่อะไรอ่ะ
ครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณแม่
พึ่งจะคบกับใครอะไรยังไง ก็ดูดีๆนะลูก อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องลำบาก
รู้แล้วนะแม่ จะบ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย เกรงใจเขาบ้างสิ
จะไม่ให้ฉันบ่นได้ยังไง ก็แกเป็นลูกสาวฉันนะ และดูผู้ชายที่แกคบแต่ละคน ไปกันไม่รอดสักคน
แต่ว่ากันเขาไม่เหมือนคนอื่นนะคะแม่
แกรู้ได้ยังไง เพิ่งจะคบกันเอง อีกสักพักก็ออกลายไม่ต่างกันหรอก
แต่ผมไม่ได้มาหลอกอะไรพึ่งนะครับ คุณแม่วางใจได้
คงวางใจได้อยู่หรอก
อย่าคิดมากนะกัน แม่เขาคงห่วงพึ่งอ่ะ ทำไมถึงชวนพึ่งมาร้านนี้ล่ะกัน
คือกันอยากพาพึ่งมากินร้านดีๆบ้างไง กันไม่อยากให้ใครเขามองพึ่งไม่ดีที่มาคบกับกันไง
พึ่งไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ กันคิดมากไปปะเนี่ย
ก็นิดนึงอ่ะ ฟังแม่พึ่งบ่นเมื่อวันก่อน แล้วกันรู้สึกผิดยังไงไม่รู้
แม่เขาก็บ่นไปตามภาษานั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอกนะ
อืม แต่อะไรที่ทำให้พึ่งรู้สึกดีขึ้นได้อะกันก็จะทำนะ
ขอบคุณนะ
ถ้าพึ่งอยากกินอะไรเพิ่มอ่ะสั่งได้เลยนะ เดี๋ยวกันเลี้ยงเอง
ไม่เอาอ่ะกัน ร้านนี้มันแพง เดี๋ยวเราหารครึ่งกันก็ได้
เฮ้ย กันเพิ่งได้ค่าโอทีมา เดี๋ยวกันจัดการเอง
เอาพึ่ง มากินข้าวเหรอจ๊ะ
อืม
แล้วนั่นใครอ่ะ ผู้ชายคนใหม่เหรอ
ใช่ ทำไมเหรอมาเดือ
ว้าย เดี๋ยวนี้รถเกตมาคบกับผู้ชายที่ใช้แรงงานแบบนี้แล้วเหรอ
แกหมายความว่าไง
อ้าวก็เมื่อก่อนน่ะเห็นคบแต่ผู้ชายหล่อๆรวยๆแต่ทำไมตอนนี้ ถึงกลับมาคบกับผู้ชาย กระจอกกระจอกแบบนี้ล่ะ แล้วโปรเจกต์ออกแบบบูติกรีสอร์ทนั้นน่ะแกเตรียมร้องไห้ได้เลยนะ เพราะบริษัทฉันได้งานนี้แน่นอนเสียใจล่วงหน้าด้วยนะจ๊ะ
แกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนฮะ
ก็ฉันติดต่อบริษัท เค ที พี Furnitech ให้มาช่วยดูแลเฟอร์นิเจอร์ไม้ให้กับรีสอร์ทนี้แล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะล่วงและฉันจะคอยสมน้ำหน้าให้
เมื่อวานฉันเจอไอ้มาเดือด้วยอ่ะ
แล้วเป็นไงมันมาแผงฤทธิ์อะไรอีกหรือเปล่า
ก็เหมือนเดิมแหละ มันมาด่าฉันว่าฉันไปคบคนกระจอกแบบกันอ่ะ
แรงอ่ะนิสัยเสียไม่เคยเปลี่ยนเลยนะมะเดื่อเนี่ย
โอ๊ย ฉันนึกแล้วก็เสียดายนะที่ไม่ได้ด่าแรงๆกลับไปบ้างอ่ะที่มันขโมยงานเราไปขาย
ใช่ฉันยังแค้นอยู่เลยเอาดีเข้าตัวไม่เห็นหัวเพื่อนเลยสักนิด
เออแล้วมันก็พูดเรื่องออกแบบโปรเจกต์บูติกรีสอร์ทที่มันแข่งกับพวกเราอยู่ด้วยนะ มันบอกว่ากำลังดีลกับบริษัท เค ที พี Furnitech เหมือนเราเลย
จริงดิแต่ก็เข้าใจได้นะบริษัท เค ที พี กำลังฮอตเลยตอนเนี้ย
ใช่ไงแถมได้รางวัลออกแบบเฟอร์นิเจอร์ไม้ระดับโลก ใครๆเขาก็อยากดีลงานด้วยทั้งนั้นอ่ะ
ยังไงก็เถอะ เรายอมให้มาเถอะเอาโปรเจกต์นี้ไปไม่ได้นะ
ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าทางบริษัทเขาจะเลือกร่วมงานกับใคร วันนี้เพิ่งต้องเรียกว่ากันหรือว่าคุณกันดีคะเนี่ย
หึ
แหมก็การแต่งตัวหล่อขนาดเนี้ยเพิ่งทำตัวไม่ถูกเลย
อ๋อ กันก็แค่อยากแต่งตัวดีๆเพื่อพึ่งบ้าง เวลาไปไหนด้วยกันอ่ะจะได้ไม่อาย
เพิ่งบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร
แต่ก็ดีซะอีกเพิ่งจะได้เห็นเวลากันแต่งตัวดีๆอ่ะ ว่าเท่แค่ไหน
เออกันจำคนที่เราเจอหน้าร้านเมื่อวันนั้นได้ปะ
อืมจำได้สิ ก็ด่ากันแรงขนาดนั้นอ่ะ
นั่นแหละมันดิวบริษัททำเฟอร์นิเจอร์ไม้เจ้าเดียวกับพึ่งเลย
อ๋อ บริษัท เค ที พี อะไรนั่นเหรอ
ใช่คือพึ่งกับมะเดื่อกำลังทำโปรเจกต์รีสอร์ทเดียวกันแล้วก็กำลังหาบริษัทมาดูแลเรื่องเฟอร์นิเจอร์ไม้ นี่พึ่งก็กลัวนะว่าทางบริษัท เค ที พี จะเลือกร่วมงานกับมะเดื่อ
อย่าเพิ่งกังวลไปเลย มั่นใจในงานของตัวเองหน่อยสิ
ก็มั่นใจอยู่นั่นแหละ แค่แอบกังวลนิดเดียวอะ
มา งั้น present ให้กันฟังหน่อย การเป็นช่างไม้เผื่อจะช่วยออกไอเดียอะไรให้บ้าง
ก็คือถ้าคุณนะคะสามารถมาให้จากราคาเดิมนะคะแล้วส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่น
ดีเลยอ่ะพึ่ง บริษัท เค ที พี อ่ะเขาต้องเลือกงานของพึ่งแน่นอน
จริงเหรอนี่อวยกันเองปะเนี่ย
จริงสิ การ interior ภายในของพึ่งอ่ะมันช่วยทำให้เฟอร์นิเจอร์ไม้มันโดดเด่นมากขึ้นนะ เขาน่าจะชอบ
ขอบคุณมากนะกันที่นั่งฟังอะ
เอ้ามาแล้วเหรอ ได้เตรียมทิชชู่มาเช็ดน้ำตาด้วยไหม
เตรียมมาสิฉันก็เอามาให้แกนั่นแหละ
ทำเป็นพูดดีไปเถอะเดี๋ยวก็รู้
ฉันเตรียมตัวมาดีมากไม่พลาดหรอกงานเนี้ย
คงไม่ดีไปกว่าฉันแน่นอนเชื่อสิ
ก็ขอให้มันจริงนะไม่ใช่ไปขโมยไอเดียใครมาอีกล่ะหัดใช้สมองบ้าง
แกนี่
เออโทษนะคะ ถึงคิวคุณมะเดื่อแล้วค่ะ เชิญ
อ้าวมาเดือ ทำไมแกทำหน้าแบบนี้ล่ะ อ้าว อะไรของเขาเนี่ย
เชิญคุณพึ่งต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณพึ่ง
กัน
เค ที พี เนี่ยบริษัทของกันเอง กันตพัฒน์ไง ขอโทษนะที่โกหกพึ่งมาตลอดอ่ะ คือกันแค่อยากจะลองใจพึ่งดูอ่ะ ก่อนหน้านี้มีผู้หญิงเข้ามาเพราะเรื่องเงิน กันก็เลยลองติดดินดูบ้าง พึ่งก็ดันชอบกันซะงั้น
พึ่งก็เชื่อกันซะสนิทเลย
กันขอโทษนะพึ่ง
อืมช่างมันเถอะแต่ต่อไปกันอย่าทำแบบนี้อีกนะ เออแล้วเรื่องโปรเจกต์
ยินดีกับพึ่งด้วยนะ
นี่กันไม่ได้เลือกงานพึ่งเพราะว่าเราคบกันอยู่ใช่ไหม
แหม กันก็เป็นมือโปรนะ ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวกับเรื่องงานหรอก แล้วงานของพึ่งอ่ะก็ดีกว่างานของประเดชจริง
อืม
แหมเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตก็ไม่ยอมบอกแม่ตั้งแต่แรก
ผมแค่อยากลองใจพึ่งเขาด้วยครับคุณแม่
ไม่ต้องลองหรอกพึ่งน่ะเขานิสัยดีเชื่อแม่ได้เลยมีแต่ผู้ชายแหละที่ชอบมาหลอกเขา
แม่
แม่ก็แค่แซวเล่นน่ะลูก